เอากล่องนึงค่ะ
ยังกับเค้กเลยนะทุกคนเดี๋ยวกัดขึ้นมา
แล้วไงให้น้องเขาขายให้หลานเขาขาย
หรือว่าจะเป็นแบงค์ร้อยก็ได้ถ้าเป็นแบงค์ร้อย
นุ่มนวลเลย
เออเขาเอามาแต่เขาให้ลูกน้อง
อ้าวอันนี้ไม่เคยเห็นใครเขาทำอันนี้คืออะไรไหมคะ
กดให้ข้างในระอุ
อ๋อ ดูแล้วชิ้นไหนไม่มีมะพร้าวแม่ค้าเขาไม่ขายแน่เลย
เอามาเค็มได้เลยจ้ะ
เอามาเค็มได้เลยประมาณนั้นเลย
ถ้าไม่มีมะพร้าว
ทุกคนก็ซื้อเสร็จแล้วก็ไปเด็ดมะพร้าวออกก่อนแล้วก็มาเค็มแม่ค้าเอาใหม่
มันไม่มีที่ให้เด็ดออกได้นะมันไม่มีพื้นที่ว่าง
เอาไม่มีพื้นที่ว่างเลยสวัสดีครับที่นี่คือตลาดเซฟวันโกนะครับหรือว่าประตูกรุงเทพนะครับใกล้ๆกันนี่เลยแยกคปอนะครับใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าคปอเลยนะครับ นี่เลยครับบ้าบิ่นแบบนี้นะครับโอ้ยทุกคนบ้าบิ่นแบบนี้นานๆจะเจอนะครับบ้าบิ่นที่ไม่ใช่บล็อกไม่ใช่ไม่พิมพ์ นี่เรียกว่าโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะวางกันมาแบบนี้เลยนี่เราตักใส่ตักใส่แบบนี้นะครับใช้สองเตากันเลยทีเดียวหน้าร้านไม่มีแล้วนะ โอ้โหนี่ หยิบไม่หยุดเลยนะครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งเลยนะครับใครๆก็ตามหานะครับ นี่เป็นแผ่นๆอย่างนั้นเลยนะแล้วก็มาตัดซอยเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยถามว่าขายกันยังไงบ้างนะครับมาเจอกันได้เลยนะครับทุกวันนะตลาดเซฟวันโกนะครับโอ้ลุกเรียกว่า คนเป็นแสนนะทุกคนร้านค้าเป็นร้อยนะ เป็นร้อยหรือเป็นพันไม่รู้ผมดูแล้วนะ นี่แต่ร้านบ้าบิ่นมีร้านเดียว โอ้โหตัดกันอย่างนี้กรรไกรตัดเลยนะครับ พอตัดเสร็จแม่ค้าเอากรรไกรไปไว้ใต้หมอนนะครับ จะได้ไม่ห่างกันไกล <laughs> แม่ค้าไม่รู้เข้าใจเปล่า <laughs> เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละ40 บาทจ้ะ
กล่องละ40 บาทมีกี่ชิ้นเอ่ย
8 ชิ้นใหญ่จ้ะ
8 ชิ้นใหญ่
ถ้าชิ้นเล็กก็จะมีเพิ่มไปอีก
เอาเป็นว่า กล่องปิดไม่ได้นะครับ โอ้ยนี่ บีบอะไรลงไปครับเนี่ยน้ำอร่อย ต้องยืนข้างๆร้านอย่างนี้นะครับตรงหน้าร้านนี่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปยืนเลยนะครับไปกีดขวางเกะกะ ลูกค้านะครับ ยืนข้างร้านนี่ก็โอเคแล้ว
จ้า
นี่แค่ตัดอย่างเดียวนี่ก็ งานหนักไหมครับเนี่ย
จ้าด้านหน้าเลยค่ะ บาทจ้า
แล้วก็ของก็ไม่ค่อยมีด้วยทางที่ไหนก็เล็กลงย่อมลงในสระบุรี
เอากล่องหนึ่ง
เป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูมะพร้าวเขานี่ทุกคน โอ้มีทั้งเป็นฝอยแล้วก็มีชิ้นหนาๆกันเลยทีเดียวนะครับ ทุกชิ้นนี้จะต้องมีแล้วว่าชิ้นใหญ่ๆกันเลยนะครับ
ไม่ใช่แบบ
ขอบคุณค่ะ
ส่งโรงงานโอ้โหสวยจ้ะ
อื้อหือมันน่าจะนุ่มๆข้างในนะคล้ายๆตังมีประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลยจ้ะ
ประมาณนั้นเลยนะ
หนึ่งกล่องนะคะ
ส่วนแม่ค้าตรงนี้ก็ คนฝ่ายผลิต
เออไปดูอยู่ พี่เอเคยไปไหม พี่เอเคยไปไหม ว่าใช่ เออทางจะออกพหลนะใช่ร้านนี้เปล่า ก็เนี่ยมันร้านอยู่ซ้ายมือทางออกพหลอยู่ที่คุณทองสายสอง ใช่ผู้หญิงมีผู้หญิงมีอายุหน่อย
ยืนถ่ายกันเรียวๆอย่างงี้ดูเอาแล้วกันไม่หยุดจริง
มันเป็นชั้นเดียวเหมือนกันแต่ก็ไม่ยาวมากเป็นสองชั้น
ๆโอ้นี่ข้างบนนี่ก็ตัดเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ตัด ไม่งั้นกลับไม่ได้
นี่ก็เลยพี่กันไปกับพี่แหลมพี่แหลมก็ยังแบ่งให้นะ เพราะว่ามีอ้อยเอง ได้
เขาตัดตามยาวเสร็จแล้วเขาก็ตัดขวางนะครับ
ก็เขาไม่รับค่ะวันนี้เขาไม่ให้ตอนแรกก็พี่แหลมไปแทนแล้ววันจันทร์ตอนแรกขอแคนเซิลไปรอวันจันทร์พี่แหลมบอกว่ามาเดี๋ยวจะไม่ต้องรอแบ่งของมาตัว300ขึ้นมาก่อน ขายก่อนเพราะว่า
ไม่แล้ว
ไหน เราสลับ
ขายกันสองคนแค่นี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
สองคนค่ะ
ยังกะเค้กเลยนะทุกคนเขากัดขึ้นมา
แล้วไงให้น้องเขาขายให้หลานเขาขาย
นุ่มนวลเลย
เออเขาเอามาแต่เขาให้ลูกน้องให้หลานเขาขาย
แล้วยกแผ่นนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เขาให้หลานเขาขาย
แผ่นเท่าไหร่ มี50 60แต่มันไม่เท่ากัน
แล้วแต่แผ่นใหญ่แผ่นเล็กเนาะ
จ้ะ
ถ้าลูกค้าท่านใด
ไม่ค่อยมีคนซื้อเป็น
ไม่ค่อยมีคนซื้อเป็นแผ่นขี้เกียจไปเด็ดเอง
ใช่
เอาเป็นชิ้นแบบนี้ดีกว่าสะดวก อื้อหือสวยงามนะทุกคนเหมือนในนี่เลยที่ผมบอกว่าเหมือนเค้กเลยนะความนุ่มก่อนนะ ดูแล้วชิ้นไหนไม่มีมะพร้าวแม่ค้าเขาไม่ขายแน่เลย
เอามาเค็มได้เลยจ้ะ
เอามาเค็มได้เลยประมาณนั้นเลย
ถ้าไม่มีมะพร้าว
ทุกคนก็ซื้อเสร็จแล้วก็ไปเด็ดมะพร้าวออกก่อนแล้วก็มาเค็มแม่ค้าเอาใหม่
มันไม่มีที่ให้เด็ดออกได้นะมันไม่มีพื้นที่ว่าง
เอาไม่มีพื้นที่ว่างเลยแหม ประมาณนั้น ตรงนู้นพอเขาสุกแล้วเขาจะออกน้ำตาลเกรียมๆนะครับข้างนอกเขาจะกรอบๆนะข้างในเขาเรียกว่า นุ่มนวลเลยนุ่มๆนะ อ้าวอันนี้ไม่เคยเห็นใครเขาทำอันนี้คืออะไรไหมคะ
กดให้ข้างในละอุ
อ๋อ
หนาไงมะพร้าวมันเยอะมันจะไม่สุก
มะพร้าวมันอ่อน
คิดเองเลยนะครับเนี่ย
จ้ะ
เพราะมะพร้าวมันหนาต้องทำแบบนี้เนาะ ก็มาเจอกันได้นะครับตลาดเซฟวันโกทุกวันเลยนะครับที่นี่ร้านเขายังไม่ประจำนะเขาจะวนเวียนอยู่ในตลาดนี้แหละเดินหาดูได้เลยนะร้านใหญ่ๆอลังการงานสร้างแบบนี้มีร้านเดียวนะครับมาเจอกันได้นู่น เดี๋ยวเรามาดูตรงนั้นไหมคะก็กำลังจะเทลงไปเลยนะครับทุกคน
เอากล่องนึงค่ะ
จ้ะ
กล่องเท่าไหร่คะ 40 บาทจ้า
สี่จ้ะ
สามกล่อง
เอา3 กล่องค่ะ
จ้าสักครู่นะจ๊ะ
เอาหั่นไหมไม่ต้องหั่นนะ เอาไม่ต้องหั่นนะ ไม่ต้องหั่นอ่ะ
ไม่หั่นยังไงคะคือถ้าเป็นแผ่นเนี่ยมันเป็นแผ่น60 บาท
เอาสามเอาสองแผ่น
เอาสองแผ่นนะครับผม
ก็คือพับครึ่งตัดครึ่งไป
ครับผมได้เพราะว่าผมจะทานพรุ่งนี้ครับผม
อ๋อได้ค่ะแล้วก็เข้าตู้เย็นเวฟได้นะคะ
ได้ครับไอใช้เวฟหรือใช้ไออบความร้อนอ่ะ
ถ้าอบความร้อนจะกรอบถ้าเวฟจะนิ่ม
ได้ทั้งสองอย่าง
อ๋อโอเค
เอาแบบเวทเอา
ก็เดี๋ยวลองดูของเรามีสองยี่ห้อ สองบ้างเลยนะ
เวฟมันนิ่มแล้วมันก็จะ